หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่หกตอนร้านสุราฉางถิง พื้นถนนในเมืองจินหลิงล้วนปูด้วยหินเขียวก้อนใหญ่ดูไปสะอาดเรียบร้อยร้านรวงข้างถนนก็เป็นระเบียบแบบแผนในความคึกคักครึกครื้นยังอยู่ในกรอบที่วางไว้หากเพียงเอ่ยถึงความเจริญรุ่งเรืองเมืองจินหลิงยังยิ่งกว่านครหลวงอีกหยางหลิงเข้าพักที่ตรอกอูอีคลังกระโนนเป็นค่ายทหารรักษาเมืองของซุนกวนเนื่องจากไพร่พลล้วนแต่งเครื่องแบบทหารสีดำดังนั้นได้ชื่อว่าตรอกอูอีหมายถึงเสื้อดำ ครั้นถึงสมัยราชวงศ์ตั้งจิ้นเสนาบดีเซี่ยอันกับหวังเต้าล้วนพักอยู่ที่นี้จึงมีการปลูกสร้างหอสูงตามมาจนมีชื่อไปทั่วแผ่นดินหยางหลิงกับหานอู่เดินเคียงคู่ออกจากตรอกเลียบริมแม่น้ำฉินไหวผ่านศาลเจ้าขงจื้อหยางหลิงเดินพลางบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแดนเจียงหนันออกไปหานอู่พอฟังถึงตอนเร้าใจถึงกับกระตือรือร้นคึกคัก พอได้ยินเหตุการณ์ที่รับมือกับโจรวอโคเมืองไห่หนิงต่างทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าน่าเสียดายหากตอนนั้นเราสามารถแสดงฝีมือที่ริมแม่น้ำเฉียนถัง ไม่ทราบประเสริฐเพียงไหน หยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าตอนนี้ท่านรับราชการในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์เช่นเมืองจินหลิงรั้งตำแหน่งนายทหารยศไปหู้มีอันใดไม่ดีส่วนเราอยู่ในตำแหน่งสูงแต่ไม่ทราบมีคนคิดโค่นเรา ลงมามากน้อยเท่าใดที่ย้ายพวกท่านออกไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นหากว่าเกิดเรื่องอันใดเราก็ไว้วางใจได้หานอู่กล่าวว่า เราก็ทราบว่าเส้นทางรับราชการอันตรายแต่ว่าอย่างมากหลุดจากตำแหน่งมีสักกี่คนที่ถูกตัดศีรษะล้างตระกูลยามสงบนึกถึงอันตรายเป็นเรื่องดีแต่ท่านเกิดความหวั่นวิตกเกรงว่าจะเป็นเช่นนั้นเช่นนี้เมยจือน้องสาวเห็นเข้ายังจะเบิกบานใจหรืออย่างนั้นเรายินยอมเห็นท่านอยู่ในตำแหน่งเจ๋อเฉิงจุดพักม้าจีหมิงประเสริฐกว่า หยางหลิงทอดถอนใจคำหนึ่งนั่นก็ใช่แล้วครั้งกระโน้นอยู่ที่จุดพักม้าจีหมิงต่อให้รับประทานผักป่าแต่ก็ไม่มีเรื่องราวให้กังวลใจยามอยู่ว่างชงชาป้านหนึ่งจับโย่เหนียงนั่งบนตัก รับฟังนางบอกเล่าเรื่องสัพเพเหระไม่ทราบอบอุ่นเพียงไหนตอนนี้เล่าหยางหลิงหยุดยั้งที่หน้าสะพานจูเชี่ยมองดูสายน้ำใต้สะพานยามนี้คิดถอนตัวกลางกระแสน้ำเชี่ยวยังกระทำได้หรือมันเคยได้ยินคำยามข้นแค้นคิดประคับประคองตัวเมื่อรุ่งเรืองหวังจุนเจือทั้งแผ่นดินแต่ไม่มีความรู้สึกอันลึกล้ำเช่นตอนนี้หากว่าตนเองไม่มีโอกาสเดินออกจากจุดพักม้าจีหมิงอาจอยู่ในเมืองภูเขากับสตรีที่ตนรักใช้ชีวิตอย่างสงบสุขตอนนี้เมื่อยืนอยู่ในตำแหน่งนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ยังจะละทิ้งหรือหยางหลิงทอดถอนใจกล่าวด้วยความละอายว่าใช่แล้วนับแต่เข้าสู่นครหลวงเวลาที่อยู่เป็นเพื่อนโย่เหนียงยิ่งมายิ่งน้อยหวังว่าครั้งนี้พอกลับนครหลวงจะไม่ต้องวิ่งเต้นไปทุกแห่งหนอีกหานอู่เห็นมันท้อแท้อยู่บ้างต้องตบไหล่มันคราหนึ่ง กล่าวขึ้นว่าเพียงต้องการให้ท่านปลงตกเท่านั้นท่านกระทำการระบือลือลั่นเรื่องราวถ่ายทอดถึงนครหลวงเข้าใจว่าโย่เหนียงไม่ยินดีหรือสตรีเป็นเช่นนี้เองหากท่านรั้งอยู่ข้างกายนางทุกวันนางจะตัดพ้อบุรุษของตัวเองไร้ความสามารถรอจนท่านขึ้นเป็นขุนนางนางก็ตำหนิท่านงานยุ่งวุ่นวายชืดชาต่อนาง ท่านลองบอกว่าในสายตาของโย่เหนียงระหว่างท่านในตอนนี้กับบัณฑิตซิ่วไฉที่จับเจ้าอยู่แต่ในบ้านตระกูลหยางผู้ใดสร้างความภาคภูมิใจแก่นางยิ่งกว่าหยางหลิงหัวร่อฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> เออเกอพี่รองอย่าได้แต่เอาแต่วิจารณ์ผู้อื่นตอนนี้เออเกอมีงานมีการแล้วเมื่อใดจึงตบแต่งภรรยาเข้าบ้านแดนเจียงหนันมีสาวงามคับข้างหรือไม่มีผู้ใดพึงตาต้องใจท่าน หานอู่ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเรายังคิดเข้าสู่สมรภูมิสู้รบ สนใจสร้างกิจการมากกว่าสตรีไหนเลยหน้าถนอมเท่าดาบกระบี่รอจนเราคิดมีบุตรสืบตระกูลค่อยนึกถึงเรื่องตบแต่งภรรยาพลางก็ตบกระบี่ที่สะพายอยู่ข้างเอวกล่าวว่าท่านลองนึกหาวิธีย้ายเราไปที่ชายแดนหรือชายฝั่งทะเลขอเพียงมีการรบราฆ่าฟันก็พอเราอยู่ที่นี้จนกระดูกขึ้นราแล้วหยางเหลียงฉุกใจคิดกล่าวว่าท่านเมื่อมีความคิดเช่นนี้เราจะส่งเสริมท่านแต่ไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่องนี้รอให้เรากลับถึงนครหลวงค่อยว่ากล่าวหวนนึกถึงหลังจากกลับถึงนครหลวงหากกราบทูลฮ่องเต้ขอให้ยกเลิกคำสั่งห้ามทางทะเลติดต่อค้าขายกับต่างประเทศอย่างนั้นสิ่งที่ตามมาต้องมีทัพเรือสนับสนุน หานอู่รอบรู้เรื่องบุญและบูคิดฝึกยุทธนาวีสมควรไม่ยากนักหากโยกย้ายมันไปยังทัพเรือผ่านการฝึกเที่ยวหนึ่งภายหน้าอาจกลับกลายเป็นแม่ทัพเรือนายหนึ่งแต่ว่ากราบทูลฮ่องเต้ยังพอทำเนาปัญหาอยู่ที่ทำอย่างไรจึงให้ขุนนางทั้งบุญและบูยอมรับขุนนางใหญ่ในราชสำนักไม่มีความเข้าใจต่อทางทะเลเห็นว่าหน้าตาของราชวงศ์สูงส่งสำคัญกว่า สิ่งใดนึกดูแคลนท้องทะเลไม่คิดติดต่อค้าขายกับต่างชาติหลักเหตุผลที่คนรุ่นหลังเข้าใจดีแต่ขุนนางบุญและบูยามนี้มีสักกี่คนที่เข้าใจมีเรื่องมากมายที่ทำได้ไม่ยากนักความยากอยู่ที่ไม่มีผู้ใดคิดกระทำต่อให้มีคนนึกถึงเหล่าคนหัวโบราณคล่ำคลือจะขัดขวางท่านเมื่อครุ่นคิดว่าพอกลับถึงนครหลวงต้องเผชิญกับสภาพอันใดสร้างความระโหยโรยแรงแก่หยางหลิงยิ่ง รอบกายของมันติดตามด้วยเจ้าหน้าที่ฟันจือในชุดลำลองหลายคนหลิวเปียวที่แต่งกายเป็นนักศึกษาอยู่ที่เบื้องหน้าพลันปรากฏตัวขึ้นยกมือทำท่าต่อมันหยางหลิงก็ผงกศีรษะเล็กน้อยเป็นเชิงเข้าใจตอนนี้มันพักที่บ้านส่วนตัวของขันทีควบคุมการจัดเก็บภาษีเมืองจินหลิงฟ่งเฉิงจื้อฟ่งเฉิงจื้อแม้ให้ความเคารพต่อมันแต่ในนามแล้วฟ่งกงกงสังกัดขันทีซื่อหลี่เจี้ยนประจำนครหลวงเป็นคนสนิทของหวังเวี่ยหยางหลิงย่อมมีข้อกลิงเกรงต่อมันซึ่งความจริงการมายังเมืองจินหลิงของมันไม่มีเรื่องสำคัญอันใดและไม่มีส่วนที่ต้องปกปิดฟ่งเฉิงจื้อแต่ใต้เท้าเศร้าแห่งหน่วยหนันเจิ้นฟูซือกรมความมั่นคงแผ่นดินรุดมาต้อนรับทำให้มันเกิดความคิดจับมือเป็นพันธมิตรกับกรมความมั่นคงแผ่นดินเพิ่มขึ้นหากกรมความมั่นคงแผ่นดินคิดติดต่อกับมันต้องปกปิดฟ่งกงกงไว้ดังนั้นหยางหลิงอ้างว่าไม่ได้พบกับจิ๋วจิ๋วพี่ชายภรรยามานานจึงส่งมันระยะทางหนึ่งจุดประสงค์เพื่อหาโอกาสพบปะกับกรมความมั่นคงแผ่นดินหากว่ากรมความมั่นคงแผ่นดินคิดเป็นพันธมิตรกับมันจริงต้องส่งคนมาสะกดรอยมัน หาทางติดต่อกับมันเมื่อครู่หลิวเปียวได้ส่งสัญญาณมือยืนยันความคิดของมันหยางหลิงประสานมือล่ำลาจากหานอู่ที่หน้าสะพานจูเชี่ยจากนั้นหลิวเปียวสะอึกเข้าใกล้กล่าวขึ้นว่าใต้เท้าหน่วยนั้นเจิ้นฟูซือส่งคนมาพบกับเรา เราตรวจสอบป้ายประจำตัวของมันยืนยันไม่ไว้วาง ยืนยันว่าไว้วางใจได้ หยางหลิงผงกศีรษะเล็กน้อยถามใต้เท้าเศร้าอยู่ที่ใด หลิวเปียวยิ้มเล็กน้อย พัดจีบในมือชี้ไปยังเรือสีแดง ซึ่งอยู่กลางแม่น้ำใต้สะพานลำหนึ่ง หยางหลิงเข้าใจความหมายของมัน กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ฟังว่าแม่น้ำฉินไหว เป็นแดนสำราญ พวกเราจะไปเปิดหูเปิดตาดู ตรอกฉางการอยู่ทางตอนใต้ของตัวเมือง พักอาศัยด้วยขุนนางกับราษฎร พร้อมกันนั้นที่นี้เป็นจุดสุดท้ายที่ข้าบดีเมืองจินหลิงจะส่งแขกดังนั้นที่ปากตรอกมีเหลาสุราลงเตี้ยมหลายแห่ง กิจการค้าดียิ่ง ภายในตรอกยังมีพ่อค้ารายย่อยวางขายสินค้าพื้นเมืองของเมืองจินหลิง เมืองจินหลิงมีพ่อค้าทั้งเหนือและใต้มากหลาย ก่อนจากไปย่อมต้องซื้อสินค้าพื้นเมืองติดมือไป สรุปแล้วที่นี้มีบุคคลอันหลากหลายสมาชิกค่อนข้างสับสน มีตรอกตันตรอกหนึ่งก่อกำแพงสีขาวมุงกระเบื้องสีเทา ประตูตึกลงรักสีแดงหลังหนึ่ง ดูเหมือนเป็นที่อยู่ของผู้มีอันจะกิน เหล่าจาง คนแซ่จาง ตั้งแผงขายอัญมณีนั่งอยู่ที่ปากตรอกคาดว่าไม่มีผู้ลูกค้าเป็นเวลานาน จึงนั่งพิงกำแพงตึกอย่างเกียจคร้านพันปรากฏหญิงสาวชุดแดงรูปกายอ่อนแอนสองนางเดินชดช้อยมา ดึงดูดสายตาของมันไว้ นั่นเป็นหนึ่งนายหนึ่งบ่าว หูหยินที่นำหน้าผมดำขลับ ผิวขาวปานเย้ยหิมะ นอกชุดแดงสีสดใสยังคลุมผ้าคลุมสีขาวลายดอกเหมยผืนหนึ่ง ฝีเท้าอ่อนช้อยงดงาม ปานท่องอยู่บนระลอกคลื่น เล่าจางกลืนน้ำลายคำหนึ่ง รำพึงในใจ ทุกวังตั้งแผงที่ปากตรอกนี้ไม่ทราบว่านี่เป็นเซียวเนียงจือ ซึ่งหมายถึงคำเรียกหญิงสาวที่แต่งงานแล้ว ของบังใด ถึงกับคล้ายเทพธิลาเยืองสู่ล่าก็มีปาง คนค้าขายไม่กล้าจับจ้องมองหน้าหูหยินบ้านอื่น มันจึงหลุบตาลงมองดูรองเท้าคันธนูคู่นั้นเดินผ่านหน้าไป เหล่าจางฉวยโอกาสช้อนตาขึ้น มองดูใบหน้าที่ขาวผุดผาดนั้น นับว่ายังโปร่งใสกว่าหินวีหัวเสือ ซึ่งหมายถึงหินสีที่ผลิตจากพื้นที่วีหัวโถเมืองจินหลิงในตลับของมันอีก ความงามเฉิดฉันนี้คงมีแต่แม่นางหมาร้านสุราฉางถิง สามารถประชันขันแข่งได้ หญิงสาวชุดแดงเดินถึงหน้าตัวตึกก่ออิฐเขียวมุงกระเบื้องขนาดเล็กหลังหนึ่ง ตัวตึกนี้ดูเหมือนปลูกสร้างมานานปี บนกำแพงปรากฏตะไคร่เขียวขึ้นคลึม หญิงสาวรับใช้ชุดแดงตรงเข้าไปเคาะประตูหลายครา จากนั้นปรากฏบ่าวไพร่ผู้หนึ่งเปิดประตูชะโงกศีรษะออกมา เหล่าจางมองดูแต่ไกล เห็นบ่าวไพร่นั้นโต้ตอบอยู่หลายคำจากนั้นรับหญิงสาวทั้งสองเข้าไปไต้เสี่ยวโหลซึ่งประกาศนามว่าเฉิงฉีอุยยืนรออยู่หน้าผนังกำแพงหลังประตูตึกอย่างสงบ ขณะที่ดูจากเบื้องนอกตัวตึกนี้ก่ออิฐสีเขียวมุงกระเบื้องขนาดเล็กกำแพงต่ำเตี้ยตัวตึกคับแคบแต่เมื่อยืนอยู่กลางลานบ้านมองเข้าไปเห็นภายในมีหลายช่วงตึก กินบริเวณลึกยิ่ง หญิงรับใช้ชุดแดงคือชูหลิงนางสอดสายสายตามองอย่างวิตกกังวลกล่าวเบาๆว่าคุณหนูตัวตึกหลังนี้คล้ายเก่าแก่ไม่น้อยเผิงเหล่าไท่แหย่ซึ่งหมายถึงนายผู้เฒ่าแซ่เผิงท่านนี้เป็นเจ้าฉลามซึ่งเคยท่องทะยานไปทั้งสี่ทะเลจริงๆหรือเฉิงฉีอินกล่าวด้วยความมั่นใจว่า คิดพิสูจน์ยืนยันง่ายดายยิ่งขอเพียงมันได้ยินชื่อที่เราตั้งขึ้นยอมออกมาพบเราก็แสดงว่าไม่ผิดพลาดชูหลิงกล่าวอย่างขลาดเขลาอยู่บ้างว่าคุณหนูพวกเราใช่วู่วามไปหรือไม่หากว่าหากว่าพวกเราเชิญใต้เท้าหยางมาจะปลอดภัยกว่านี่เป็นคนเดนตายในยุทธจักรพวกเราพวกเราไม่มีที่ถือดีอันใดเฉิงฉีอิ่นยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าหยางหลิงอาจกลับนครหลวงได้ทุกเมื่อ พวกเราไม่มีเวลาคิดอ่านวางแผนแล้วท่านไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีที่ถือดีคือมีที่ถือดีฉลามตัวนี้มีบุตรมีหลานมีครอบครัวเป็นเครื่องทวงเมื่อคำนวณความเป็นมาของเราไม่ออกยังไม่กล้าทำอย่างไรพวกเรา นางกล่าวเสริมว่าวิธีการของเราต้องได้รับความช่วยเหลือจากขุนโจรสลัดผู้นี้ก็ดำเนินการได้มันไม่แน่ว่าจะเชื่อถือสตรีเช่นเราแต่เมื่อถึงคราจำเป็นเราจะชักธงเสือของหยางหลิงขึ้นมาอย่างนั้นต่อให้เราเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กๆฉลามที่ขึ้นบกเช่นมันยังจะร่วมมือกับเราแต่โดยดี เห็นบ่าวไพร่นั้นวิ่งกลับออกมาเฉิงฉีอิ่นจึงย่นจมูกยิ้มออกมายิ้มราวกับสุนัขจิ้งจอกเล็กๆตัวหนึ่ง เผิงเหล่าไท่แหย่มีชื่อที่พื้นเพธรรมดาชื่อหนึ่งเรียกว่าเผิงฟู่กุ้ยซึ่งหมายถึงร่ำรวยสูงศักดิ์ฟังว่ามันความจริงเป็นชาวเมืองจินหลิงยังไม่ถือกำเนิดก็ติดตามบิดาอพยพไปยังเมืองต้าหลี่ผ่านไปเจ็ดสิบปีขาม้าขาใบชาจนร่ำรวยจึงหอบหิ้วลูกหลานกลับคืนสู่มาตุภูมิซื้อบ้านที่ตรอกฉางการหลังนี้ไว้ เมื่อจากบ้านเป็นเวลานานย่อมไม่มีญาติมิตรอันใดดังนั้นเผิงเหล่าไท่แหย่เก็บตัวอยู่กับบ้านไม่ใคร่ไปมาหาสู่กับคนบ้านใกล้เรือนเคียงเผิงเหล่าไท่แหย่อยู่ที่สวนหลัง ถือพวงองุ่นหยอกเย้าหลานคนเล็กฟังว่ามีแขกสตรีสองนางมาขอพบจึงยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า หากเป็นสตรีดีงามไหนเลยมาเยือนบ้านช่องผู้อื่นใช่เป็นเหล่าซื่อหมายถึงอันดับสี่เกาะแกะดอกไม้ป่าที่ข้างนอกจนผู้อื่นสืบเสาะมาหรือไม่บ่าวไพร่นั้นกล่าวว่าหูหยินนั้นบอกว่านางได้รับการไหว้วานจากญาติห่างๆของเหล่าไท่แหย่ถือจดหมายฉบับหนึ่งมามอบให้เผิงเหล่าไท่แหย่พลันโยนพวงองุ่นลงในถาดส่งเด็กให้กับคนในบ้านดวงตาทอประกายวูบทวนคำว่า ญาติห่างๆญาติห่างๆอันใดท่านผู้เฒ่าผมเผ้าหนวดเคราขาวโพลนมีอายุเจ็ดสิบเศษใบหน้าแดงเปล่งปลั่งมีรูปกายแข็งแรงมือใหญ่เท้าใหญ่เป็นพิเศษ บ่าวไพร่นั้นตะกุกตะกักว่าหูหยินนั้นบอกว่าเป็นหลานห่างๆของท่านผู้เฒ่าเรียกว่าเผิงซาอ๋องคำเผิงซาอ๋องใช้สื่อความหมายถึงฉายาซาหวีอ๋องหมายถึงเจ้าฉลามหรือไม่เผิงเหล่าไท่แหย่พอฟัง ใบหน้าพลันสั่นกระตุกคราหนึ่งจากนั้นแซงเป็นตื่นเต้นยินดีกล่าวขึ้นว่าที่แท้เป็นมันไม่ได้ยินข่าวคราวของมันมาหลายปีคิดไม่ถึงหลานผู้นี้สืบเสาะถึงที่อยู่เรารีบเชิญแขกผู้นี้ไปที่ห้องหนังสือของเราเผิงเหล่าไท่แหย่ไม่รู้จักหนังสือบนแคร่หนังสือเพียงจัดเรียงรายปะการังสีสันสดใสสิบกว่าต้นหญิงสาวชุดแดงนั้นเดินชดช้อยเข้าห้องมาสายตาจ้องจับที่เผิงเหล่าไท่แหย่ชั่วขณะค่อยยิ้มอย่างอ่อนหวานย่อกายคารวะแล้วกล่าวว่าเจียนเชี่ยเฉิงฉีวินคำนับเผิงเหล่าไท่แหย่เผิงเหล่าไท่แหย่สำรวจดูนางอย่างตื่นเต้นสงสัยถึงแม้ทราบว่าผู้มาเป็นสตรีแต่คิดไม่ถึงว่าจะเป็นหญิงงามปานจะหยดเช่นนี้จึงโบกมือให้บ่าวไพร่ล่าถอยไปจากนั้นเดินไปปิดประตูลงเมื่อหมุนตัวมาใหม่ประกายตาพลันกลับกลายเป็นดุร้ายสำรวจมองแขกไม่รับเชิญผู้นี้อย่างเย็นชา เฉิงฉีวินมีสีหน้าเป็นปกติภายใต้การจับจ้องมองของขุนโจรสลัดที่สองมือโชกเลือดผู้นี้หาได้สะทกสถานไม่ทั้งยังกระพริบตาให้กับมันเผิงเหล่าไท่แหย่สำรวจดูนางเที่ยวหนึ่งพลันหัวร่อฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> แม่นางเชิญนั่งท่านเมื่อสืบทราบความเป็นมาของเราพวกเราก็ไม่ต้องปกปิดอีกต่อไปต่างเป็นสหายชาวยุทธจักร ควรช่วยเหลือประคับประคองกันและกันแม่นางใช่ขัดสนเงินทองหรือไม่หากต้องการสักสามสี่ร้อยตำลึงเรายังรวบรวมมอบให้ได้ เฉิงฉีวินสายหน้ากล่าวว่า เหล่าแย่จือท่านเห็นว่าเราคล้ายเป็นหม คนมารีดไถหรือ การมาของเราในวันนี้ไม่ต้องการเงินของท่าน ตรงกันข้ามเรายังส่งเงินมาให้ขอเพียงท่านช่วยเหลือเราสักคราอีกไม่นานเหล่าแหย่จือจะขึ้นเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองจินหลิง เผิงเหล่าไท่แหย่มองดูนางอย่างเคลือบแคลงสงสัยชั่วขณะค่อยแค่นหัวรอกกล่าวว่า <laughs> ท่านที่แท้มาจากเส้นทางใด เราอายุมากแล้วเพียงคิดใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ การค้ายิ่งใหญ่โตค่าตอบแทนยิ่งมากเราผู้เฒ่าจะไม่ไต่ถามความเป็นมาของท่านเชิญท่านกลับไปเถอะเฉิงฉีอิ่นสลายรอยยิ้มบนใบหน้ากล่าวว่าเหล่าแย่จือระมัดระวังไปแล้วท่านวางใจเรื่องนี้หามีความเสี่ยงไม่การมาของเจียนเชี่ยครั้งนี้มีความจริงใจท่านไม่ฟังเจตนาการมาของเราก็ออกปากขับไล่หรือหากไม่ใช่เจียนเชี่ยมีกำหนดการขึ้นเหนือคงไม่รีบร้อนมาหาท่านเผิงเหล่าไท่แหย่ทวนคำขึ้นเหนือมองดูการแต่งกายของเฉิงฉีอิ่นมีเสื้อผ้าสีแดงเพลิงทับด้วยเสื้อคลุมสีขาวนวล อกอูมที่ตูมตั้งส่วนโค้งส่วนเว้าที่เย้ายวนใจมีอายุอย่างน้อยยี่สิบปีพลันนึกถึงคนผู้หนึ่งขึ้นมาต้องผุดลุกขึ้นกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมว่าท่านเป็นคนแซ่หยางส่งมาเฉิงฉีอิ่นกำลังจะบอกจุดประสงค์การมาออกไปพอฟังต้องกระโดดปราดขึ้นมาแล้วกล่าวอย่างงุนงงว่าท่านว่าอะไรท่านจะไหนทราบว่าเรามาพร้อมกับมัน เผิงเหล่าไท่แหย่รับฟังถึงตอนนี้พลันแหงนหน้าหัวร่อยื่นมืออันใหญ่โตตบโต๊ะเสียงโครมเมื่อผืนโต๊ะพลิกตลบขึ้น มันล้วงอาวุธกรงเล็บเสือซึ่งซ่อนอยู่ภายในออกมาหัวร่อเหอะหะแล้วกล่าวว่า <laughs> เหนียงจือตระกูลหยางเรา ผู้เฒ่าท่องท้องทะเลเพียงเพื่อหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หาเกี่ยวข้องกับพวกท่านเหล่าวีรบุรุษมิจฉาชีพ ที่คิดผลัดเปลี่ยนแผ่นดินราชการนำกำลังลุกฮือขึ้นไม่ เราขอกล่าวเป็นคำสุดท้ายท่านเดินทางของท่านเราข้ามสะพานของเรา ถือว่าวันนี้เราถือว่าวันนี้พวกเราไม่ได้พบกันไม่เช่นนั้นก็พิสูจน์ฝีมือกันให้เราเจ้าฉลามรับทราบยอดวิชาของสตรีแดงหยางขวาหูดู เฉิงฉีอิ่นรับฟังจนตะลึงลานนางความจริงเข้าใจว่าเผิงเหล่าไท่แย่มีข้อกลิ่งเกรงต้องไม่กล้าลงมือทำร้ายส่วนนางจะยื่นเงื่อนไขอันล้ำเลิศเกลี้ยกล่อมขุนนางโจรสลัดผู้นี้แต่ตอนนี้ดูจากท่าทีของมันแสดงว่าคิดลงมือแล้วจึงถามว่า เหนียงจือตระกูลหยางอันใด ท่านเข้าใจว่าเราเป็นใคร ชาวเมืองจินหลิงล้วนทราบว่าสาวงามอันดับหนึ่งแห่งตรอกฉางการคือเจ้าของร้านสุราฉางถิงมาเลียนเอ๋อร้านสุราฉางถิงหมายถึงเก๋งยาวเป็นร้านสุราที่อยู่ด้านนอกสุดของตรอกฉางการพอเดินออกจากร้านไม่ไกลจะเป็นเก๋งยาวที่ปลูกอยู่บนลานหญ้าเขียวขจีนับว่าตั้งอยู่บนทำเลดีจึงมีการค้าขายดียิ่ง นับตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนหลานสาวของเฒ่าแก่มากลับจากทางเหนือขึ้นสู่มาตุภูมิทั้งแวะมาช่วยร้านสุราการค้าของร้านสุราฉางถิงก็ยิ่งดีกว่าเดิม มีคำกล่าวว่าความงามดังภัตตาคารมาเลียนเอ๋อมีใบหน้ารูปไข่ข้างแก้มแดงดุจดอกท้อวงพักดังดวงเดือนถึงแม้สวมเสื้อผ้ากระโปรงผ้าธรรมดาก็ยังคงงามเฉิดฉันเมื่อแกล้มกับสุราสุรายิ่งหอมกลมกล่อมจึงปรากฏแขกเรือแห่กันมาอย่างล้นหลามชาวเมืองจินหลิงชมชอบรับประทานเป็ดเป็ดอบดอกกุ้ยฮวาเปลือกบางเนื้อนุ่ม มันแต่ไม่เลี่ยนแทบทุกเหลาสุราล้วนมีเป็ดอบดอกกุ้ยฮวาที่ปรุงด้วยกรรมวิธีโดยเฉพาะเมื่อหั่นเป็นแผ่นบางๆรับประทานให้รสชาติหอมหวนสดใหม่ยิ่งยามนี้มาเลียนเอ๋อสวมชุดสีเขียวอ่อนบนเอวอ่อนแอนหยิบมือเดียวผูกผ้ากันเปื้อนสีครามผืนหนึ่ง มือขาวผ่องถือมีดเล่มเล็กๆยืนอยู่หน้าตู้หั่นเนื้อเป็ดออกมาเป็นชิ้นๆเรียงรายอยู่บนจานลายดอกสีฟ้าครามตาคู่งามของนางเพียงจ้องจับที่เป็ดในมือลงมีดอย่างรวดเร็วคล้ายยึดถือเป็ดตัวนี้เป็นชายหนุ่มชุดนักศึกษาสีขาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าก็มิป่านในที่สุดชายหนุ่มนั้นก็เอ่ยปากแล้วเหลียนเอ๋อไม่พบกันนานแล้วขออภัยข้าพเจ้าแซ่มาโปรดเรียกข้าพเจ้าเป็นเป็นแม่นางมาอืมแม่นางมาพวกเราไม่ได้พบกันนานแล้วนานนักหรือข้าพเจ้าจะไหนไม่รู้สึกถูกแล้วข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่พบกันวันเดียวคล้ายจากกันสามปีมาเลียนเอ๋อหัวรอกคิกออกมารอยยิ้มดุจดอกท้อบานสร้างความเคลิบเคลิ้มแก่ชายหนุ่มเบื้องหน้าจนยื่นมือหมายลูบคลำแต่ตาคู่งามนั้นเพียงกวาดผ่านแวบหนึ่งก็ขู่ขวัญจนมันหดมือกลับไปตะกุกตะกักเหลียนเอ๋อข้าพเจ้าข้าพเจ้าเสียงฉึกเมื่อมีดน้อยเล่มนั้นปักใส่เขียงไม้ขู่ขวัญชายหนุ่มนั้นจนสะดุ้งเฮือกถอยกายไปสองก้าวมาเหลียนเอ๋อปั้นหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวเสียงเย็นชาว่า คุณชายกวนข้าพเจ้าบอกแล้วว่าห้ามเรียกข้าพเจ้าเป็นเหลียนเอ๋อผู้ใดเรียกเหลียนเอ๋ออีกข้าพเจ้าจะให้มันเห็นดีกัน เพิ่งขาดคำที่หน้าบ้านปรากฏบุรุษสวมชุดยาวสีเขียวเข้มใส่รองเท้าเสวียจือสีดำ พื้นบางผู้หนึ่งเดินเข้ามาเรียกเบาๆว่า เหลียนเอ๋อ ไม่พบกันนานแล้ว